นี่เต็มล้นตะกร้าแล้วครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้นำพาพี่น้องขึ้นเลาะโคกหน่อไม้ครับ หาเก็บหน่อไม้ไร่ เอาไว้สต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับเอาไว้แต่แกงครับแซ่บ มาลุ้นมาชมมาเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้จะมีหน่องามให้เก็บให้ลุ้นบ่ครับ ลุ้นชมกันช่วงต่อไปครับ ครับผมเริ่มต้นรายการที่หน่อไม้ไร่ก่อนนี้นะครับ หลายหน่ออยู่นะครับนี่มันก็หน่องาม ก่อนนี้ก็ถือว่าได้หลายหน่อนะครับสี่ห้าหน่อ ครับ มาแต่เช้านะครับ แล้วก็กับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่านะครับ ก็มองก็สิเป็นมืดแน่บางมองก็แจ้งบางมองก็สว่างนะครับนี่ ก่อแรกนะครับ พอมีหน่ออยู่ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับ จุดนึงครับ หน่องามเหมือนกันนะครับเนี่ย สองหน่อครับผม งามๆเลยครับ หน่อหนึ่งครับ งามๆเลยนะครับผม หน่อหนึ่งงามๆครับผม ขี้ดิน ฝนตกนะครับมีขี้ดินนะเอาไปล้างเอาครับ วันนี้เป็นวันมืดเนี่ยนะครับ <coughs> หวานมีปลาโปกคุ้มของเทิง สองสามหน่อแล้วเนี่ย สามหน่อเหมือนกันครับผม ตึงเป็นไปเรื่อยครับ สองหน่อนะครับตัวนี้ สองหน่องามเลยครับ หน่อหนึ่งครับ หน่องามนะครับ มืดแน่นะครับเพราะว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ อยู่ในป่าหน่อไม้นะครับมันก็มี ส่วนที่ปกคลุมบางมองก็แจ้งบางมองก็มืดนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ หน่อหนึ่งนะครับหน่อสั้น งามๆครับ นี่หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อใหญ่หน่องามเลยเนี่ย บวบเลยครับ สวยๆครับผม หน่อหนึ่งครับ งามเหมือนกันครับผมนี่ เติมกันไปเรื่อยครับ หน่อหนึ่งครับ งามๆเลยครับ หน่อหนึ่งครับ โอ้หน่อใหญ่เลยนะนี่งามๆครับ นี่ก็งามครับ อันนี้ก็หน่อใหญ่หน่องามครับผม นี่ สีสะอ่อนอยู่ครับ วันนี้อีกสองหน่อนะครับ งามๆ โอ้นี่ใหญ่ๆงามเลยครับผม หน่อหนึ่งนะครับปลายพอดีแม่หน่อย ว่าจะเป็นหน่องามอยู่แล้ว นี่ อู้งามเลยครับผม หน่อหนึ่งครับ ขาวๆอวบๆครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อสั้นครับ แต่ว่างาม หน่อสั้นแต่ว่าหน่อใหญ่หน่ออวบครับ จุดนี้อีกสองหน่อนะครับ เติมกันไปเลยครับตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มตาละ หน่องามข้างในเลยครับผม ตรงนี้อีกสองหน่อครับ ข้างนอนอีก เติมกันไปเลยครับผม อันนี้เป็นนอนสั่นนะครับแต่ว่ามันอยู่ ใต้ดินยาวอยู่นะนี่ นอนหนึ่งครับ นอนอีก นอนสอง ที่สามครับ นอนที่สี่ ก็นอนที่ห้า ที่ซาหานออยู่นะครับ แต่ว่าจะมีขีดตุ่มหลาย งามๆครับผม พอได้เติมกันครับ นี่ก็นอนหนึ่งครับ นอนสั่นแต่ว่างามครับผม นอนนี้ก็พอได้อยู่ครับ นอนน้อยนะครับก็ด้านในอีก พอนี้ก็สองนอ งามๆครับ งามๆครับผม นอสั่นนะครับ นอนหนึ่งครับ นี่หักเอาเลย งามๆครับ ตอนนี้เต็มล้นตะกร้าแล้วครับผม ถือว่ามื้อนี้มีแต่หน่องามเลยนะครับ หน่องามครับ หน่อหนึ่งครับ หอมงามเลยครับผม ด้านในอีกนะครับ หน่วยใหญ่เลยนะครับ นี่ หน่อแรกครับ หน่อสอง อยู่ในนะครับ เอาค่อนข้างยาก สองหน่องามครับผม อีกหน่อหนึ่งครับ งามเหมือนกันครับสำหรับหน่อนี้ หนึ่งหน่อครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อเงี้ยงามเลย อู้ นี่ จะซ้อนปะครับ เย่ๆอวบงามๆครับผม นี่หน่อสั้นนะครับ นี่ค่อนข้างยาวนิดนึง หักได้ครับ หน่อหนึ่งครับ หน่องามนะครับ งามเลยครับผม หน่อหนึ่งงามๆนะครับผม หนึ่งหน่องามครับ หน่อนี้ก็งามครับ ขาวๆเลยครับผม นี่หน่อสั้นครับ แต่ว่าก็งาม หน่อนี้ก็งามครับ สวยๆเลยครับผม นี่หน่อสั้นนะครับ งามๆเลยครับ หนึ่งครับ ก็หน่อนี่หน่อยาว สองหน่อนะครับ งามๆครับ หน่อหนึ่งยาวๆครับ เอาอีกจักหน่อนะครับ หน่อส่งท้ายรายการกันแล้วกันเนาะ สำหรับหน่อนี้ ว่าตอนนี้ก็เต็มกะต่าแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนฮอดตีนภูคือเก่านะครับ พี่น้องในเบิ่งหน่องามครับ ครับผมตอนนี้เดินทางลงมาถึงทางที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็คือเก่านะครับก่อนที่จะกลับบ้านก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในเช้านี้นะครับ กับการขึ้นเลาะโคกหน่อไม้ไร่นะครับหาหักหน่อไม้ไร่หน่องาม เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับหรือจะเอาไปแกงกระแซบนะครับหรือจะทำเป็นหน่อไม้ถุงไว้ กิน นอกฤดูกาลก็ได้นะครับกินย่างเทียนบ่มีเบิดหนาฝนไปแล้ว หน่อไม้ก็สิหายากนะครับถ้ามีก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ซึ่งถ้าเทียบความแซ่บความนัวความอร่อยแล้ว บ่สู้หน่อไม้ไร่นะครับมื้อนี้ก็ถือว่า ได้หลายเติบนะครับนี่ตานี่ครับผม ตาเก่าตาเดิมของคลิปที่แล้วนะครับ เพิ่มเติมมาคือหาใหม่ๆสดๆเลยครับ หน่อมีกับหน่อแยมงามเลยนะครับผมนี่ เจียวบวบนะครับ นี่เต็มตา หล่นตานะครับมันเต็มธรรมดาหล่นเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับผม อีกหลายหนอ แต่ถือว่าเมื่อนี้เดี๋ยวพ่อโยพ่อกินนะครับ ก็เอาซ้ำนี่นะครับ มาแต่ใดเก่าเทละตาตากล้วยเหรอครับเอาเกินนี้ <laughs> มันหนักนะครับ หาไปพ่ออยู่พ่อกินนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับที่ยังคง ให้ความอนุเคราะห์กับช่องน้อยช่องนี้ช่อง ESAN BANPA STORY ขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคน ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ยังคงมีให้ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมที่จะสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งทุกการติดตามรับชมรายการครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดีกันสุขสุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มทาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดไปแล้วสวัสดีครับ